ในคลิปนี้มาแนะนำเทคนิคการตั้งเวลาโพสต์คลิปอัตโนมัติใน TikTok กันนะครับ วิธีนี้เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลานั่งลงคลิปทีละคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถวางแผนการลงคลิปล่วงหน้าได้ด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะตั้งเวลาลงคลิปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า TikTok บน PC นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาแตะเลือกที่คำว่าอัปโหลดที่อยู่ตรงนี้กันนะครับ คลิกเลือกตรงนี้กันไปได้เลยครับ และต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าเลือกไฟล์นะครับ เราจะไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดกันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดเข้ามากันได้เลยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็รอให้มันอัปโหลดวิดีโอของเราไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่แฮชแท็กเข้าไปก่อนได้เลยนะ ให้พวกเรานะครับใส่แฮชแท็กให้ตรงกับคลิปวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของภาพหน้าปกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวอักษรไว้ในคลิปให้เรียบร้อยเลย ก็จะดีมากนะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขภาพหน้าปกทีหลังได้นะครับ เราจะมาแก้ไขด้วยมือถือกันทีหลังได้นะครับ ในคลิปมีสอนไว้แล้วนะครับ วิธีการแก้ไขภาพหน้าปกทีหลังนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ และในส่วนสำคัญนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะตั้งเวลาในการโพสต์วิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนสวิตช์เปิดนะครับ ตั้งโพสต์วิดีโอนะครับ เลื่อนสวิตช์เปิดตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกวันที่ก่อนนะครับ เพื่อนจะตั้งวันที่ที่เราจะโพสต์วันไหนนะครับ ให้ไปเลือกวันที่กันได้เลยนะ เมื่อเราเลือกวันที่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเลือกเวลาที่เราต้องการจะลงนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะครับเลือกเวลาที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็แตะที่ปุ่มตั้งเวลากันได้เลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ตั้งเวลาในการโพสต์คลิปวิดีโอกันได้แล้วครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูที่โปรไฟล์ของเรากันสักนิดนึงนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีวันที่และเวลาที่เราต้องการที่จะลงคลิป โดยอัตโนมัติเนี่ยเราตั้งเวลาและวันที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ คลิปจะถูกโพสต์โดยอัตโนมัตินั่นเองครับผม เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผม